นี้พามาชมภาพบรรยากาศโครงการ Master Hills Valley นะครับ พูลวิลล่า หนึ่งเดียวที่ติดภูเขาในย่านโซน EEC นะครับ ติดภูเขาและใกล้ทะเลเพียง 5 นาทีครับ 2 กิโลเมตร เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนี่ติดภูเขาเลย นี่ทางเข้าโครงการนะครับ เฟสแรกเปิดมีทั้งหมด 6 แปลงนะครับที่หันหน้าทิศเหนือ นี่เดี๋ยวเรามาลองมองวิว อันนี้แปลงที่ 1 นะครับ แปลง ทองหล่อ 1 นี่เรามายืนมองวิวหน้าบ้านนี่เราอยู่บนแปลงทองหล่อ 1 เราจะเห็นวิวหน้าบ้านแบบนี้เลยนะครับ แบบเคลียร์ลิงที่ดินเรียบร้อย นี่อันนี้ก็จะมี แปลงที่ 1 หน้ากว้างประมาณ 25 เมตรนะครับ กว้างมาก นี่ดูวิวหน้าบ้านเต็มๆไปเลย แปลงที่ 2 วิวหน้าบ้านนะครับ ทุกแปลงหันหน้าหาภูเขา นะครับวิวหน้าบ้าน แล้วก็จะเดินขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการพูลวิลล่าเพื่อนักลงทุนนะครับ ตัวจุดขายของโครงการเรานี่ติดภูเขา บรรยากาศดีมากๆอากาศเริ่มเย็นแล้ว นี่มาแปลงที่ 4 วิวหน้าบ้านแบบนี้เลยครับทุกแปลง ภูเขาโอบล้อม